คราบที่เห็นนะครับ เป็นคราบที่ติดฝังมาเป็น 10 10 ปีนะครับ เพราะว่าใช้น้ำยาตัวไหนก็เช็ดไม่ออกนะครับ แต่วันนี้ผมลองเอาน้ำยาเช็ดรองเท้า ตัวที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนะครับ มาลองเช็ดดู ซึ่งมันน่าแปลกใจมากๆครับ มันสามารถเช็ดออกได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ขนาดคราบฝังลึกมาเป็น 10 10 ปีขนาดนี้นะครับ ก็เช็ดออกแล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดก็ออกง่าย ๆ เลยครับ แถมตัวนี้นะครับยังสามารถเช็ดคราบที่เกิดขึ้นบนผนังนะครับ ที่เป็นคราบฝังลึกนะครับ เช็ดทำความสะอาดยาก ก็ชุบน้ำยาแล้วก็มาเช็ดแล้วเช็ดด้วยผ้าสะอาดเบาๆนะครับ ก็ออกแต่ไม่ควรเช็ดนานนะครับ แถมคราบเมจิกนะครับสำหรับบ้านใครที่มีเด็กนะครับ มีลูกนะครับ ชอบขีดเขียนตามกำแพงนะครับ ก็สามารถเอามาเช็ดทำความสะอาดเบาๆแค่นี้ก็ออกนะครับคราบเมจิกที่ถูกขีดเขียนบนพัดลมนะครับ บนเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านนะครับ ที่มันออกยากๆก็เช็ดน้ำยาเบาๆนะครับ แล้วก็เอามาถูที่บริเวณที่เปื้อนนะครับ ก็สามารถเช็ดทำความสะอาดออกได้ง่าย ๆนะครับพอเช็ดไปแล้วก็เอาผ้าสะอาดนะครับ มาเช็ดนะครับ